มารับชมบรรยากาศยามเย็นของที่ดินแปลง ท็อปวิวเขาพระนครนายกกันนะครับ ขณะนี้เวลาก็ เกือบจะ6 โมงแล้วนะครับ บรรยากาศ เงียบสงบมากนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ วิวเขา 360 องศานะครับ ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ที่เห็นขาวๆนั้นคือ พูลวิลล่า รีสอร์ทนะครับ 3-4 เจ้าเลยนะครับ นี่ครับ โครงการนี้ มีเพียง 8 ล็อก นะครับ แล้วก็ ถนน โครงการกว้าง 6 เมตรนะครับ ท็อปพรีเมียมครับ เรียกได้ว่าท็อปพรีเมียมกันเลยทีเดียวสำหรับที่ดินโครงการนี้นะครับ ด้วยขนาดของ โครงการ นะครับไม่ใหญ่ ทำให้ เราได้เพื่อนบ้านที่ ไม่พลุกพล่าน นะครับ สำหรับวิวนี้ก็คือวิวที่สวยที่สุดของนครนายก นะครับ วิวนี้เลยนะครับ สำหรับท่านที่มองหา สถานที่สร้างบ้านหรือพูลวิลล่า บ้านพักตากอากาศ ต้องห้ามพลาดแปลงนี้เลยครับ อีกวันสองวันนี้ก็จะเป็นการ ลงถนน หินคลุก บดอัดให้แล้วนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ เงียบนะครับ นี่คือที่เราเห็นอยู่นี่คือถนนเส้นหลักทางขึ้นอ่างเก็บน้ำห้วยปรือนะครับ ทางหลวง ห่างจากทางหลวงก็ประมาณ100 กว่าเมตรนะครับ ลงจากทางหลวงมาก็จะเป็นถนนคอนกรีต นะครับ ถนนคอนกรีตวิ่งมาชนหน้าแปลงเราเลย นะครับ แล้วก็ถนนในโครงการก็จะเป็นถนนหินคลุกบดอัด กว้าง 6 เมตรนะครับ สวยมากๆครับ สำหรับท่านที่มองหาที่ดิน ไว้เก็งกำไร หรือไว้สร้างบ้านพักตากอากาศ ไว้บ้านพักไว้เกษียณ หรือพูลวิลล่า แปลงนี้ท็อปสุดแล้วครับ ท็อปสุดจริงๆ ของเขาพระนครนายกครับ